ถ้าสักแต่จะทำ IF ลูกเดียว คุณโทรมลงแน่นอน เพราะอะไร ฟัง ตอบ เพราะคุณจะได้รับสารอาหารไม่พอแน่นอน ถ้าไม่ระวังให้ดี อันเนี้ยหมอไม่ได้หมายถึงว่าให้คุณเลิกทำ IF นะครับ แต่พอไปคุยกับบางเคสแล้วเนี่ยเขายังไม่เข้าใจหมอเลยเป็นห่วง สมมติคุณทำ IF สิบแปดต่อหก อย่างมากเนี่ยคุณก็กินไหวแค่ สอง มื้อ ทีเนี้ยถ้าคุณหนักสัก หกสิบ กิโลกรัม คุณต้องการโปรตีนวันละ เก้าสิบ กรัม หรือคืออกไก่ ห้า ชิ้น คุณจะอัดไหวไหมครับ ใน หก ชั่วโมง ที่ถามแบบเนี้ย เพราะคุณต้องกินโปรตีนให้ถึงให้พอด้วยนะครับ ร่างกายถึงจะเกิดการเผาผลาญที่ดีพอ มันถึงจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า negative fat balance ดังนั้นคุณต้องกินโปรตีนเชคเพิ่ม ก็ไม่ใช่ว่าหมอเนี่ยจะขายของนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องไม่ลืมเลยคือว่าสุขภาพเนี่ยมันก็คือการลงทุนอย่างหนึ่งเหมือนกัน อย่างคุณดู Netflix เนี่ยคุณเสียตังค์หรือเปล่าครับ สรุปอย่าทำแต่ IF อย่างเดียวจนไม่ดูว่าโปรตีน วิตามิน แร่ธาตุเพียงพอหรือไม่ ถ้าไม่อยากโทรมหรือว่าหน้าเหี่ยว แนะนำทำ IF แต่สารอาหารต้องครบครับ